สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ได้มาจาก Facebook นะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ คลิปนี้คงจะถ่ายไว้เมื่อวานนะคะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านจองคำค่ะ หมู่บ้านจองคำที่มีวัดจองคำที่นุชเคยมาถ่ายนะคะ แล้วก็มีตลาดเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านเรือนที่เสียหายไปนะคะ ทางนี้นะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นทางเข้าวัดจองคำนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เห็นมีผู้คนอยู่นะคะ ส่วนบ้านก็บางบ้านก็ถล่มนะคะ บางหลังก็ยังโอเคอยู่นะคะ ส่วนตรงนี้เพราะว่าจะเป็นข้างหน้าของค่ายทหารนะคะ ก็เลยโดนเยอะนะคะ เหมือนอย่างที่หมู่บ้านของหมู่บ้านก้องหอ หมู่บ้านโหตานะคะ ส่วนหมู่บ้านของนุชก็จะเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะคะ ก็เลยยังโชคดีไปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านก้องหอนะคะ ก็คือตั้งแต่บ้านหลังแรกเลยนะคะ ก็เสียหายไปถล่มไปนะคะ ก็เยอะพอสมควรนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็มาถึงบ้านของเพื่อนนุชนะคะ ที่เคยถ่ายไว้เมื่อก่อนนะคะ ก็ไม่เหลือแล้วนะคะ ส่วนไปฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านของนุชนะคะ นี่จะเป็นหมู่บ้านก้องหอนะคะ ที่ติดกับหมู่บ้านโหตาค่ะ อันนี้ใกล้จะถึงหมู่บ้านโหตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ หมู่บ้านโหตาก็เสียหายหนักไม่แพ้กันนะคะ ก็ยังมีผู้คนไปไปมาๆนะคะ ก็มีการค้าขายนะคะ แต่ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะแพงเกือบเท่าตัวเลยนะคะ ทุกๆอย่าง นี่จะเป็นบ้านของอานะคะ ก็ไม่เหลือเหมือนกันนะคะ ส่วนถ้าไปตรงๆนะคะ ก็จะเจอกับสะพานเมืองแสนหวีนะคะ เพราะว่าสะพานถล่มนะคะ ก็ต้องลงมาอีกอันนึงนะคะ ที่เขาทำสะพานใหม่นะคะ สะพานชั่วคราว ตอนนี้ก็มีผู้คนผ่านไปผ่านมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ ส่วนมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะถึงสะพานใหม่นะคะ สะพานที่เขาสร้างใหม่นะคะ ก็ต้องรอคิวกันนะคะ ก็เห็นที่เขาต่อเหล็กแล้วนะคะ น่าจะทำสะพานที่ถล่มนะคะ น่าจะซ่อมแซมให้กลับไปมาอย่างปกตินะคะ รถใหญ่หรือว่ารถบรรทุกนะคะ สามารถวิ่งได้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นแค่สะพานธรรมดานะคะ สะพานเขาจะใช้เหล็กเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสะพานที่หักนะคะ ที่หักไม่ได้หักแค่ข้างเดียวนะคะ ฝั่งนี้ก็หัก ฝั่งนู้นก็หักนะคะ หรือแค่ตรงกลางนะคะ ก็ฝั่งนู้นได้เห็นว่าต่อเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกไม่นานนะคะ ฝั่งนี้ก็คงต่อเติมนะคะ เขาก็เลยอยากให้คนกลับไปที่ไปอยู่ที่เมืองแสนหวีนะคะ
ก็ยังมีที่สะพานสำรองนะคะ
เขาบอกว่า ก่อนวันที่ 15นี้อยากให้กลับไปเกือบทุกบ้านนะคะแต่ก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ
เขาทำให้นะคะ ก็จะมีคนรอข้ามฝั่งไปไปมา นะคะ
แล้ว
ก็จะมาเจอกับป้ายทางเข้าเมืองแสนหวีนะคะ
มีข่าวออกมาอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าถ้าหากว่าทหารพม่านะคะ
ก็สถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นนิดหน่อยแล้วนะคะ
กล้า ที่จะเอาระเบิดไปลงที่เมืองแสนหวีแค่ลูกเดียวนะคะ
ได้ยินว่าถ้าหากว่าระเบิดไปลงที่เมืองแสนหวี
เมืองลาเซียวก็ต้องย่อยยับเหมือนกันนะคะเพราะว่า
เมื่อไหร่นะคะ
ทหารสามพี่น้องนะคะล้อมเมืองลาเซียวไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ถ้าหากว่าทหารพม่าเอาระเบิดไปลงที่เมืองแสนหวีเมื่อไหร่
เขาบอกว่า
เมืองลาเซียวก็
ในเมืองแสนหวีนะคะก็คือ
ต้องย่อยยับนะคะก็ได้ยินว่าแบบนั้นนะคะเพราะว่า
ถ้าระเบิดลงปุ๊บนะคะ เขาจะเข้ายึดเมืองลาเซียวเลยนะคะอันนี้
เขาล้อมเมืองลาเซียวไว้หมดแล้วนะคะทหารสามพี่น้องค่ะ
จริงไม่จริงนะคะก็ยังไม่มีใครรู้นะคะ
ตรงนี้จะเป็นธนาคาร CB นะคะธนาคารของ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทาอาซีบีปันนะคะธนาคาร CB นะคะ
CB ปานนะคะ ที่แฟนนุชเคยทำงานอยู่
ที่แฟนนุชเคยทำงานอยู่นะคะ ก็ถล่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ก็ ถล่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
จะอยู่หน้าตลาดเมืองแสนหวีเลยนะคะ
พนักงานก็แยกย้ายกันนะคะบางคนก็ลาออกจากงาน
อันนี้ก็จะเป็นแถวในเมืองนะคะ ที่นุชเคยถ่ายไว้มีนะคะ
ก็อยู่ตรงโน้นนะคะ
ถ้าทุกคนอยากเข้าไปดูนะคะเข้าไปดูได้นะคะ
ตรงนี้จะเป็น
ตอนที่ยังไม่เป็นอะไรนะคะ
ที่
ส่วนตรงนี้นะคะเสียหายไปประมาณ
ไฟไหม้ประมาณ 11-12 หลังคาเรือน
12-13 หลังคาเรือนเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นในเมืองแสนหวีค่ะ